ของกูตกเต็มเลยเนี่ย
<coughs> โง่อะ คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นภาพเธอ
เติ้ลทำอนาจารอยู่หน้าบ้านเธอ <laughs>
ปวดหลัง ใจจะขาดแล้ว
มา เออไม่เอา
มึงทำอะไรไว้ตรงนั้นน่ะ
เต็มแล้ว หลบไม่ได้เครื่องบนไหน
มีหินนะ
ผ่านแล้ว
ขอหินน่ะ
ไม่มี
โว้วโว้ว
เนี่ย
มุจะ I believe I can fly. I believe like a toxic guy. ตุ้มตุ้ม อันนี้แกะแม่งเยอะจัด
เหี้ยกู
เกมเวลเท่าไหร่แล้ว
ต้องถามเนี่ยกูตายเมื่อกี้กูไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> อ่ะแล้วมึงไม่ได้ลงไปเก็บเวลเหรอ
กูไม่อยู่น้ำกูหาเวลตัวเองไม่เจอ
ซ่า ไม่เป็นไรกูเพิ่งสิบเอ็ด อ่านแล้ว แต่หนึ่งนะเรายังไม่ทันได้เจอแบบเหล็กเลย <laughs> ที่เล่นตั้งนานยังแบบ
นะ
เล่นตั้งนานยังไม่ทันได้แบบมีของลงของเหล็ก ไดมงไดมอนด์
อย่าหาเลยอะ ก็ต้องไปหา
ต้องไปหาอะไร เดี๋ยวอะไรกัน
นี่ไงตรงใต้บ้านเราก็มีเนี่ยเหล็กเนี่ย
ไม่เราต้องขุดถ้ำหาเลยนี่
เตียงใกล้เสร็จแล้วขาดดินอีกนิดเดียว โอ้ย
มาลงถ้ำ โอ้ต้นต้นไม้อะไรวะเนี่ย
ตาย ข้ามเหรอ
มันปลูกอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยกูจะตายตกน้ำตาย
ตายซะไอ้เหี้ย ไม่เปล่า
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยวหนูช่วย
พี่อยู่บ้านกันแล้ว
ฮะ
พี่
อ้าหนูอ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไอ้ บ้านไอ้ดูสิ นี่ไง
ตายกลับมา แล้วนวันวันนี้
แบบ
เอออยู่ในมุมไม่ได้รับเชิญมาอยู่ในบ้านเราเพื่อน แล้วเราทำทางในบ้านเราเลย
เร็ว
มันไม่มีเกมโหมดอ่ะ
เร็ว เร็วสิ หนูมาหน่อย
เอาก่อน ยังไม่ได้ทำเตียงนั่นเลย ไอ้เหี้ยใครตีกู
เออเออ
มาเตียง
เราอีกเนี่ย
มาเตียงนี่พี่ เน็ต
Yeah, I said my yeah.
ได้แล้ว
ก็ต้องมา มาเอา
เต้นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าบ้าน
หาที่ไหนหมดแบบ
เก็บมาแล้ว
หน้าบ้านที่มีถ้ำ ทำประตูไว้อยู่
มาต้องทำกัน
อ้าว ใครเอามาทำอะไรไว้เนี่ย ปิดไว้ก่อน ไม่สวย
ไปเรื่อยๆไหมไปสักไว้เท่าไหร่ดีนะ
ไปเรื่อยๆ
นอนด้วย
วาย สิบสาม ตอนนี้ห้าสิบเจ็ด
มันมีลึกมันมีลึกกว่านี้มันมีลึกกว่านี้
สิบเอ็ด
ลบไปเลยไปที่ติดลบเลย
ขนาดนั้นเลย
นะ
ขออย่าเพิ่งวางดิ
เบนเอาไปขุด
ฮะ
เอาไปขุด อะไรเนี่ย
ถูกตรง
ที่มือเบนอะ
ต้องขุดลงไปใช่ไหม
ขุดลงไป
ตอนกำลังกองคนที่ไม่เคยรักฉันเลย Just makes one so now.
เจ้าของ เต้นลงมาดิ
แป๊บ
มึงขุดตามหลังมาก็ได้
เฮ้ยโทษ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 
มึงขุดดิเบน
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอเบนเอ้ย
ตอนนี้พีที่เท่าไหร่แล้ว
สิบสี่
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ะ ประมาณเจ็ดแปดได้มั้ง
โวย เล่นเร็วจังไว้เนี่ย
แต่กว่าจะลง
อีพีสี่หาเพชรอย่างเดียว
กว่าจะลงแต่ละ อี พี
เฮ้ยพี่เจม
ต้นจะเป็นลมอยู่ทางแล้วก็
โอ้ย กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะ
มึงดูข้างล่างดินั่นน่ะ
แต่ไม่ใครกัน
ได้เห็นอะไรไหมนะข้างล่างน่ะ
ไปกับน้องเลยมึงอ่ะ <laughs> เฮ้ย มาละ
พี่จะมาแล้ว
ไปด้วยไอ้ช่วยเบน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้แหละที่กูบอกมันเรืองแสงเว้ย มันไม่ใช่แร่เว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs> มันคืออะไรไม่รู้เว้ยแต่มันเรืองแสงเว้ย มันเป็นผัก
โอ้หนูจะทำแล้ว
เป็นขุดเออขุดเหล็กขุดแร่เห็นแร่ไป เดินตามมาค่อยหลุดค่อยขุดเดินตามมา
ฮะ
เกม
ตามมาเดินไปตามมา ช่วยกันตีไปช่วยกันตี
กูมีแต่กระดูกไว้ตีซอมบี้เนี่ย
ขุดทานขุดทาน
คุณเหล็กคุณเหล็ก โอ้ยเฮ้ย แพ้จันไรปล่อยน้ำมา
นี่ ลูกกลาง อย่ายิง
เดินน้ำทะลัก
เย็ดเย็ดเย็ด เย้
เหลือเชื่อเหลือเชื่อคนอื่นมีเยอะแยะ
มาก็ปิดประตูมาอยู่ประตูห้อง ถ้าไปจะขุดลงไปก่อนนะ
ไม่ไม่ขุดเหล็กขุดเหล็ก
ให้ได้ดาบใครไปเนี่ย ใครอยากได้ดาบมากนะ
ดาบอะไรวะดาบเหล็กเหรอ
ดาบหินอะ
ดาบมีให้ไม่รู้เอามาดิ
คนลาน ไปกับคนลาน
<coughs> อันนี้ก็ เล่นอะไรแต่ creeper เนี่ย
เออ creeper ระเบิด
มันต้องมี spawn ซอมบี้แน่เลยเว้ย โอ้ยเบนอย่าวิ่งตัดหน้าดิ เฮ้ย
ดูดิ
ออกมาไม่หยุดเลยว่ะ
พ่อค้า อย่างเงี้ย
พ่อค้าใจหาแล้ว
มามา
เบนหลัง เบน
เชือกเก็บเชือกเก็บเชือกมา
เชือกอยู่ไหนวะเออ เจอจูงม้าขาวกูแล้วเว้ยแร่อะไรวะ ว่าอันนี้มันต้องมีน้ำแน่เลยว่ะ
เออมันมีแมกมาบล็อกด้วย
ขุดแมกมาแล้วไม่มีอะไรเลย
ลงไปอีกไหมลงไปไหม
เออจะยิงลาม้ากูทำไม
เออกดลงไปอีกไหมเต้น
ไม่รู้ไม่รู้
มาหาพี่
โอ้
นะ
มีแต่ตุ้มตามตุ้มตามแถวนี้
เป็น ลงไปอีกไหม
แล้วแต่แล้วแต่ไปเลย
คุณเหล็กแบงค์หมดก่อน
เออจังหวะนี้ต้องคุณเหล็ก บ้านขาดแคลนเหล็ก
ไม่มีเหล็กแล้ว
ไปไปไปเต้นมา เต้นขุดลงไปต่อเต้น
นะ ทำให้มันสว่างก่อน
สว่างแล้วเนี่ย เอ๊ะเหี้ยอะไรเนี่ย
สเตลลิสควยเอ้ยสเตลลิสตัวหัวขั้น ไอเกมมันมีน้ำหยดน้ำย้อยแบบมันคืออะไรวะ
มาแล้ว มาแล้วเนี่ย
เย้
เป็นถ้ำน้ำลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก
ปิดก่อน
มันก็อุดน้ำสิเหี้ย
จิบหายแล้ว
หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
อุดไม่ได้
เออ ไปเดินไปขุดลงไปแล้วไม่มีที่ขุดแล้ว
ไปทางไหนอะ
ลงมาไหนก็ได้ลงมาเลย
อ๋อเหล็กพี่
เนี่ยใครจะเอาที่ขุดเนี่ยที่ขุดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยที่ขุดอยู่ตรงเนี้ย
กูมีอยู่กูมีอยู่
ทิ้งไป เนี่ย ไปหมดเลย
go go
ทิ้งของไปเออทิ้งของไป
เก็บดีไหมอีกแล้ว
ที่วางกล่องให้อันหนึ่ง
แต่แล้ว
เอากล่องเก็บของเนี่ย
ทำพี่เกดไปไหน
เดินไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ ยังวะเอ้า
เอาเก็บของ
อยู่ตกน้ำตกน้ำมองไม่เห็น
ไปไหนแล้ววะ
เอ้ยมีอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย
ลึก
ลึก นิดนึงอ่ะ
ลงไปอีกไหมหรือว่า
ลงมาทางนี้แม่งเลย
นี่ทางแบบเหรอ
โอ้คนละทางดิ
มีคนละทาง แล้ว เอาไป อ๋อเติ้ลกูรู้แล้วมันคืออะไรมันคือถาวัน
เออ
คือเถาเรืองแสง
มันคือแถวว่าเรื่องแสง
เต็ม เถาเรืองแสง ไปขุดทางไป เราจะเก็บเราเก็บมาแค่สามกล่องเหรอ หรือว่าเราจะเก็บมาหมดเมืองเลย เก็บมาสามโดยพัดอ่ะ เออลงอะไรของมึงเนี่ย เออลง ลงอะไรของมึงเนี่ย
ที่ กูขุดเหล็กกันเนี่ย
ว่ามันจะเป็นถ้ำใหญ่ไหม
ไม่รู้ พังไปหนึ่ง
ก็ขุดไปเรื่อยเลย ไปขุดเลย เดี๋ยว
<laughs> พังไปหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย
โว้ยเฮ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 ้ย มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะไอเกม
ที่กูเหลือเรื่องหัวใจเรื่องเกี่ยว
ปิดปิดไอเบนไอเบนตีพี่ทำไม
เดี๋ยว
ไอเบนมันตีกู
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
โหของตกเลย
เหี้ย
นอนไม่ได้เบนไม่อยู่
เจตันมันยิง
เราลงมาเลยลงมาเลย
ไอเบนจะตีทำไมโอ้ย
เยี่ยมหมดแล้วเกมด้านบน
อุตส่าห์ว่าจะเอาไอ้นี่ปิด จะเอาบล็อกปิดจะแอบอยู่ก่อน <coughs> แล้วค่อยตีทีละตัว
ตั้งมาได้เป็นทีมหมดแล้ว
ทางนู้นทางนู้น
ที่เติ้ลทำให้
เอาของพี่มาด้วย
อันนั้นที่เติ้ลทำ
ไม่แย่งกันมีแตงโมอ่ะมันมีแตงโมกับทัดแค่นั้นแหละ เนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ยสวยเนี่ยใช้สร้างบ้านสวย
มันหินอะไรวะ โอ้ย
นี่ของกูอยู่นี่ของกูอยู่ฝั่งนี้เติ้ลขโมยของกู
กูเก็บกูเก็บ เก็บหมดอะ เก็บไปก่อน
เจเลตันมันยิงด้วยนะอร่อย
แป๊บหนึ่ง หาก่อน
เติ้ลนะครับมาหน่อยดิ
ไอ้เขียวไอ้เขียวเรามันเนี่ย
แป๊บหนึ่งติด หาที่ออกแป๊บ
เข้ามาที่หินก่อนเข้ามาที่ก่อน
เออ เนี่ยของใครเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยเยอะแยะเลย
อยากเห็นแล้วเนี่ย
ขอแต่ที่พักเด็กก่อน
อะไรเก็บได้เก็บไปก่อน
เติ้ลที่ขุดเหล็กกูเติ้ล
มองไม่เห็นอะไรเลย
หายกูไปไหนหมดวะอ่ะท็อตแต่กูทิ้งท็อตไปแล้วอ่ะ แตงโมใครก็ไม่รู้อ่ะ
ให้ใจงกูนี่แหละ ทัดกูอ่ะ
ทิ้งไปแล้วมีแค่สิบอันเอง
เอ้า
อยู่กับไอ้เบนน่ะ
โอเค
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ท็อตอยู่เนี่ย เอ้ยแผนที่กู ไอ้เบไอ้เกมหลัง
มีอันเดียว
เวลกูหายเบิดเลย
กูก็หายไม่ต้องเหมือนกัน ได้หินเนี่ยสวย
มามีลูกธนูให้หนูมั่ง
ตั้งทางก่อนอุ้ยเติ้ล ไปหาหน่อยดิ เติ้ล
คือถ้ำอะไรวะ
เติ้ล เติ้ล
ว้าว <laughs> ได้เม็ดเดียว
ไม่เดียว
อืมเม็ดเดียว
หินหินหินมีไหมเติ้ลไม่มีโมเติ้ลไม่มี
อ๋อ
มึงอีกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุด
อ๋อเหรอ ไอเบนซ์ไอเบนซ์ไอ้ เอ้า เมื่อกี้ไม่เห็น
เนี่ยพูดดีๆดิ